สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับน้อง Aubameyang นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงบวก3แล้วผมจะทำการบวก5 พูดโคตรง่าย ใช้ดีไหมวะ ไม่ใช้หรอก ไปเลย บวก4ก่อนลำดับแรก ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ หวดมาตัวแรก โอ้โห บวก4ติดเฉย เอาแล้ว เอาละครับ ไป กรึบหนึ่งทีก่อน กรึบ กรึบ กรึบเสร็จไปเลย ขนลุก สงสัยจะแตก ปวดขี้นี่หว่าเฮีย เรียบร้อย
Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees, learned of love.
กูคือนักเตะ อ๋อโห บวก3กูจาก 11M เหลือ 1M นะครับ ก็นี่ครับ ก็หน้ามืดไปหลายตัวอยู่ครับ ทีดีกู อะไรอย่างงี้ ประมาณบวกติดแล้วงานบวก5วันนี้เลยมันเลยไม่ให้ สงสัยจากงั้น ตังก็ไม่เหลือละ หาย นี่ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ก็ฝาก Subscribe Channel เราด้วยครับ แล้วก็ใน Channel มีเปิดแพ็คเยอะแยะมากมายนะครับ เคยติดบวก4นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ